ต่อมานะครับเราจะทำการจัดเอกสารกันต่อนะครับ ในเอกสารที่เราได้สร้างมาจากแม่แบบเนี่ย ก็จะมีบางสิ่งบางอย่างอาจจะติดมาด้วยนะครับเช่นถ้าเรานะครับทำการเลื่อนเมาส์นะครับผ่านเนื้อหาต่างๆนะครับ เราก็จะเห็นว่ามีกรอบแสงเรืองๆนะครับปรากฏอยู่เจ้ากรอบพวกนี้จะมีชื่อเรียกว่า Content Control นะครับหรือที่เรียกว่ากรอบควบคุมเนื้อหานะครับซึ่งบางกรณีเนี่ยมันก็มีประโยชน์นะครับเช่นมันอาจจะทำการเชื่อมโยงข้อมูลกันครับซึ่งถ้าเรามีการเรียกใช้กรอบอันเดิมเดียวกันนี้ในจุดอื่นๆของเอกสารนะครับข้อมูลที่เราป้อนไปเนี่ยมันก็จะปรากฏด้วยเช่นกันทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาไม่ต้องไปพิมพ์ข้อมูลซ้ำนะครับ แต่ในบางกรณีถ้าเราไม่ต้องการใช้งานเนื่องจากเหตุผลบางประการนะครับเช่นอาจจะต้องการจัดหรือว่าจัดการกับข้อความบางอย่างนะครับเราก็สามารถที่จะนำกรอบเหล่านี้เนี่ยออกได้นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวจะขอซูมนะครับเข้าไปเพื่อให้เห็นการป้อนข้อมูลชัดๆนะครับ แต่ก่อนอื่นนะฮะ จริงๆแล้วขั้นตอนที่ แรกๆนะครับควรจะเปิดการใช้งาน formatting mark ด้วยนะครับ เจ้าตัวหน้าตาเหมือนพายนะครับจะมีชื่อเรียกว่า formatting mark นะครับหรืออีกชื่อหนึ่งเรียก paragraph mark นะครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวช่วยจัดเอกสารนะครับโดยการจะทำให้เรานะมองเห็นเครื่องหมายต่างๆหรือว่าส่วนที่จบย่อหน้านะครับก็จะมองเห็นได้ชัดเจนนะครับอย่างที่เห็นเป็นต้นนะฮะ ส่วนเจ้าจุดเล็กๆเนี่ยนะฮะจะเป็นตัวบอกให้เราทราบว่าณตรงนี้มีการเคาะ space bar หนึ่งเคาะนะครับเราจะได้รู้ว่ามีการจัด ย่อหน้าอย่างไรนะครับมีการเคาะกี่เคาะนะครับก็ทำให้เราเนี่ยสะดวกขึ้นแม้ว่าบางครั้งมันอาจจะดูแล้วเกะกะสายตาอยู่บ้างนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราก็จะใช้งานมันนะครับ มาดูกันต่อเลยครับ ในส่วนของกรอบ Content Control อันแรกนะครับ ที่มีข้อข้อมูลข้างในว่า pick the date นะกรอบนี้เนี่ย เราคลิกเมาส์เข้าไปนะครับ โดยที่เราสามารถหยิบนะฮะคำว่า pick นะฮะหยิบเอาวันที่จาก ตัวคำสั่งที่มีลักษณะเหมือนกับปฏิทินนะครับ แน่นอนครับเอกสารที่เรากำลังสร้างอยู่นี้เป็นจดหมายทางธุรกิจนะครับสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือวันที่นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเลือกวันที่ปัจจุบันเลยแล้วกันนะครับคลิกปุ่ม today นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้วันที่แบบตามเครื่องของเรานะครับปรากฏขึ้นมานะครับ ในกรอบต่อมานะครับ ให้เราคลิกเมาส์เข้าไปกรอบนี้เนี่ยจะเป็นกรอบในการป้อนชื่อของผู้ออกจดหมายซึ่งก็คือตัวเราเองนะครับ ในบางเครื่องนะครับ นะหรือว่าในเครื่องที่นักศึกษากำลังใช้งานอยู่เนี่ยมันอาจจะเป็นชื่ออื่นๆหรือว่าชื่อใดๆขึ้นอยู่กับว่าใครเป็นผู้ติดตั้งโปรแกรม Microsoft Office นะครับ มันก็จะหยิบเอาชื่อของผู้ติดตั้งระบบตัวนั้นเนี่ยขึ้นมาโชว์นะครับตรงนี้ ก็ให้นักศึกษาทำการแก้ไขข้อมูลนะครับ ของเดิมไม่ว่าจะเป็นอะไรก็แล้วแต่นะลบมันทิ้งไปแล้วก็ป้อนใหม่เข้าไปตามชื่อและนามสกุลของเราเองเป็นภาษาอังกฤษนะครับ แต่ระวังนะฮะอย่าให้กรอบตัวนี้หายนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีการเชื่อมโยง ในการทำงานนะครับในส่วนของข้างล่างเอกสารอีกที่หนึ่งนะครับ นะครับหรือว่าใครที่เผลอไปลบนะฮะก็ให้ undo ย้อนขั้นตอนก่อนนะครับ ในกรอบต่อมานะครับ จะเป็นกรอบที่เอาไว้สำหรับป้อน นะครับชื่อของบริษัทผู้ออกจดหมายนะครับหน้าที่นี้ผมจะให้นักศึกษาในป้อนเป็น ชื่อมหาลัยแล้วกันนะครับศรีปทุมนะครับ University นะครับ แล้วก็ระวังเช่นกันอย่าให้กรอบหายนะครับ นะครับ จากนั้นครับ ที่กรอบต่อมานะครับตรงนี้จะมีข้อความนะครับเกริ่นไว้ให้แล้วนะครับ Sender Company Address ก็คือที่อยู่ของบริษัทผู้ออกจดหมายนะครับ ก็ให้คลิกเข้าไปแล้วก็สามารถคีย์เข้าไปทับได้เลยทันที กรอบตัวนี้นะครับเมื่อเราป้อนข้อมูลนะครับ มันก็จะหายไปโดยปริยายนะครับ โอเคนะครับก็ป้อนตามผมเลยแล้วกันนะครับ สองสี่หนึ่งศูนย์ทับสองนะครับ พหลโยธินโรดนะครับ จากนั้นกด enter ขึ้นย่อหน้าใหม่นะครับแล้วก็ใส่ เขตไปเลยแล้วกันนะครับ ตามด้วยชื่อจังหวัดนะครับ แล้วก็ตามด้วยรหัสไปรษณีย์ ครับ จากนั้นกด enter อีกครั้งหนึ่งนะครับใส่หมายเลขโทรศัพท์นะครับซึ่งณตรงนี้จะ ใช้หกหกนะครับซึ่งเป็นรหัสประเทศนะครับ ก็คือเอาหกหกมาแทนเลขศูนย์นั่นเองนะครับ นะครับก็ตามนี้นะฮะลักษณะของหมายเลขโทรศัพท์ก็จะประมาณนี้นะครับ เรียบร้อยนะครับในส่วนนี้นะครับในบล็อก สี่ห้า บรรทัดเนี่ยมันจะเป็นส่วนของ ชื่อ ที่อยู่ของผู้ออกจดหมายนะครับหรือผู้ส่งจดหมายนั่นเองซึ่งก็คือเรานะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ในกรอบที่ชื่อว่า recipient name นะครับจะเป็นชื่อของผู้รับจดหมาย ให้คลิกเมาส์เข้าไปนะครับแล้วก็ป้อนชื่อของบุคคลตัวอย่างนะครับ ชื่อว่าคุณโนอาห์อาร์มสตรอง นะครับ ที่อยู่นะครับคลิกเข้าไปในช่อง recipient address นะครับ สามสี่สี่สอง Gratiot Avenue นะครับ Avenue ก็คือถนนนะฮะ ที่อยู่นี่อาจจะ อาจจะถูกบ้างผิดบ้างไม่เป็นไรเพราะตรงนี้เราสมมุติขึ้นมาเพื่อใช้ในการประกอบทำการทำจดหมายนะครับ จากนั้นใส่ชื่อเมืองครับ Shreveport นะครับคั่นด้วย คอมมานะครับ ใส่ตัวย่อรัฐเข้าไป แอล เอ เจ็ดหนึ่งหนึ่งศูนย์สามนะครับตรงนี้หมายเลขโทรศัพท์ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ใส่ข้อมูลในส่วนต่อมานะครับ อธิบายอีกครั้งนะครับ ข้อมูลชุดนี้จะเป็นในส่วนของผู้ออกจดหมาย ซึ่งก็คือตัวเรา ข้อมูลชุดนี้นะครับ เป็นข้อมูลที่ของผู้ที่รับจดหมาย หรือว่าผู้ที่เราจะส่งไปถึงนะครับ ส่วนต่อมาครับ type the salutation salutation ก็หมายถึงคำขึ้นต้นนะครับ ซึ่งจริงแล้วคำขึ้นต้นก็จะมีหลายแบบนะครับ ในที่นิยมนิยมกันนะครับ ก็อาจจะมี dear คุณจุดๆๆอะไรก็ว่าไปนะครับ แต่หน้าที่นี้เราจะใช้แบบกลางๆก็คือ Mister ใช้ Mister นำหน้านะครับ จุดนะครับ แล้วตามด้วยเคาะ space bar ใส่ Armstrong แล้วก็มีโคลอนตบท้ายด้วยนะครับ ถึงคุณ Armstrong ประมาณนี้นะฮะ ส่วนต่อมาที่เป็นใจความจดหมายตรงนี้ก็จะเรียกว่า body นะครับ body letter นะ ส่วนของใจความจดหมายตรงนี้ผมไม่พูดถึงแล้วกันนะฮะ เพราะจริงๆเราจะป้อนหรือจะพิมพ์ยังไงมันก็แล้วแต่เหตุผลว่าเราจะสื่อสารกับคุณมิสเตอร์อาร์มสตรองเนี่ยในกรณีไหนนะครับ ส่วนต่อมาเลื่อนไปดูเลยนะครับ ในส่วนของ type the closing นะครับ หรือเรียกอีกชื่ออย่างเป็นทางการก็คือ complimentary closing นะครับคำลงท้าย คลิกเมาส์เข้าไปนะครับ ที่นิยมกันนะครับ จะใช้คำนี้ฮะ sincerely แล้วก็มีคอมมาตบท้าย อันนี้เป็นรูปแบบของคำลงท้ายของจดหมายนะครับ บางกรณีเราอาจจะเห็น sincerely yours นะหรือว่า yours sincerely ก็ได้นะครับ ก็ยังไงไปศึกษาเพิ่มเติมเอานะครับ ในส่วนของ ท้ายๆของจดหมายนะฮะจะมีกลุ่มข้อความอยู่นะครับ สังเกตดีๆว่าตรงนี้จะมีชื่อของเราเอง นะครับ แล้วก็ส่วนล่างจะมีชื่อของมหาวิทยาลัย ซึ่งเราสมมุติว่าเป็นชื่อบริษัทนะครับสองส่วนนี้มันทำการเชื่อมโยงมาจากกรอบข้างบน นี่นะฮะ อย่างที่ผมได้เน้นย้ำว่าอย่าทำกรอบหายก็เพราะตรงนี้เนี่ยมันจะไปเชื่อมโยงกับข้างล่างนั่นเองนะครับ อันนี้ก็เป็นข้อดีของการใช้ Content Control นะครับ แต่ว่าส่วนหนึ่งที่มันไม่สามารถจะเชื่อมโยงกับที่ไหนได้นั่นก็คือ Title นะครับ เป็นตำแหน่งของผู้ที่ออกจดหมาย สมมุติว่าวันนี้เรามีตำแหน่ง นี่นะฮะ Marketing Director อันนี้สมมุติเป็นตำแหน่งของเรานะครับ นะครับ ข้อมูลกลุ่มนี้เราจะมีการเรียกว่าเป็น signature นะครับ เป็นเป็นลายเซ็นนะครับ เวลาที่เราปริ้นออกมาหรือว่าใช้งานจริงๆเนี่ย ในส่วนที่ว่างอาจจะต้องมีการเซ็น ลายเซ็นของเราเองด้วยนะครับ เอาละครับ นั่นก็เป็นส่วนของการใส่ข้อมูลนะเพื่อให้มันสมบูรณ์ขึ้นในการทำจดหมายที่เราสร้างมาจาก แม่แบบนะครับ